สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Chocolate Ville นะคะเก้าเก้ากับป๊าป๊านะกำลังจะไปหาคุณย่ากับคุณยายนะ ไปดูร้านอาหารกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้ข้ามสะพานมาแล้ว สวยงามมากเลยลูก โอ้โห กำลังไปร้านอาหารแล้วนะครับ ไปทางไหนเอ่ย โอ้ร้านน่านั่งมากเลยนะคะ โอ้ก็แวะน้ำพุก่อนนะลูก อยากให้มาดูนะ เข้าไปกินอาหารกันก่อนนะคะ โอเค เข้ามาแล้ว เจอคุณย่าแล้วนะคะ เจอป้าท็อปแล้วนะคะ พี่พิงพี่พิมพ์คุณยายเรียบร้อยแล้วนะคะ เก้าเก้ากินกันนะคะป่ะ โอเค กินอะไรกันก่อนนะ บ๊ายบายก่อน